ลองอีกครั้งค่ะ ลองอีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
จันทร์สว่างสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ขอให้มีความสุขนะคะ
ศูนย์ความงามจันทร์สว่างสำนักงานใหญ่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คุณบอลคะวันนี้คุณว่าจะเหลือใครอยู่ในออฟฟิศบ้าง
น่าจะเหลือแผนกแล้วประมาณ1คนครับเพราะว่าทุกคนก็กลับภูมิลำเนาหมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตามล่า
เราไปดู ที่ห้องคลัง อ้าวเจอพี่เอพี่เอยังไม่กลับบ้านเหรอครับเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ให้
สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้ขยัน
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผมสวัสดีปีใหม่
เสียงอะไรวะ
เจอใครเจอใครอีกพี่บอล
นี่สวัสดีฮะสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ นี่พี่พศจันทร์สว่างเรายังอยู่
น้องแบงค์ยังอยู่นะ
น้องแบงค์จันทร์สว่างเรายังอยู่
ข้างในหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ข้างในมีใครอีกไหมคะ
มีสองคนครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่คร
ปีใหม่คัรับ
บ
พี่บอลไปแผนกไหนต่อคะ
RD ครับประกันคุณภาพของเรานั่นเอง จ๊ะเอ อ๋อเขาไปรอกินข้าวกันหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ตึกกันดีกว่า ไป
เราจะไปไหนต่อคะพี่บอล
ห้องศูนย์ความงามครับว่ามีทีมงานเราคอยบริการลูกค้าหรือเปล่า ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้หลายๆที่ก็จะหยุดแล้วนะครับ ตามผมมาเลย จ๊ะเอ๋มาอีกครั้งนึง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังตามหาว่าแต่ละคนจะเหลือใครอยู่บ้างที่ออฟฟิศ
อ๋อ
น้องมะปรางยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ เข้าไปดูข้างในว่าทุกคนน่าจะมา รอรับประทานอาหารแล้ว วันนี้มีเลี้ยง อาหารเต็มเลยนะครับเรามาดูบรรยากาศในก่อนจะเข้าวันหยุดนะครับ เดี๋ยวไป ห้องบัญชี
ตุ้ยแผนกนี้คนยังอยู่ อันนี้อยู่จากไหนคะอาดีเหรอคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ พี่โตของเรายังมาทำงานอยู่ พี่โต HR และเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
พี่อ้อยของเรายังอยู
โอเค สวัส่ดีปีใหม่ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆ ทุกท่านนะคะ
มาในห้องครัวป้าเตือนยังอยู
อร่อ่ยแซ่บ
พี่นึกก็ยังอยู่ พี่มดก็ยังอยู่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขมากๆนะคะ
ป้าน้อยก็ยังอยู
ยังอ่ยู่ค่ะอยู่พร้อมนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะ รวยกันทุกคนค่ะ
พี่เอ๋ยพี่ยาเชิญพี่น้องมาร่วมมือร่วมใจ ก้าวเดินกันต่อไปสัมพันธ์เยื่อใยให้สุขเถิดนา ออกมารำวงสร้างความมั่นคงรักกันดีกว่าเชิญพี่น้อง มาร่วมใจข้าที่จันทร์สว่างเชิญพี่น้อง มาร่วมร้องเพลงสนุกครื้นเครงมาร่วมล้อมวงรักกันมั่นคงที่ตรงสัญญาฉันส่องแสงมาให้เรารักกัน
S M N O P Q R S T U V จันทร์สว่างยืนหนึ่งโลกสีฟ้า
มากันครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้นายแม่นะครับผมกล่าวเปิดงานแล้วก็อวยพรให้พนักงานครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ วันนี้เป็นวันอะไรนะส่งท้ายปีเก่าอ่ะ ต้อนรับปีใหม่พวกเราก็จะแยกย้ายกัน วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะคะ ก็ยาว4 วันเลย สำหรับบางท่านก็ไปแล้วนะคะ แต่นี้เป็นความโชคดีของคนที่อยู่
มีอะไรนะคะ มีอะไรนะคะ
มีขวัญถุงเล็กๆน้อยๆนะคะก็ ประมาณ ก็สามารถดาวน์รถได้ประมาณทุกคน ดาวบ้านดาวรถได้ประมาณนี้ก็เป็นความโชคดีของคนที่อยู่นะคะเราก็จะมอบให้สำหรับคนที่อยู่นะคะ
พูดหน่อยเดียว
ให้พร
นี่
หน่อยเบบีคะ
สวัสดีค่ะในโอกาส จะขึ้น ปีใหม่ 2566 นะครับ ช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมา
จอห์นยีเพลงอันนี้ดีเพลง
เราก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมทำธุรกิจ นะครับร่วมงานความรับผิดชอบแต่ละฝ่าย แต่ละแผนกนะครับ ส่วนบริษัทก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป ก้าวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเวลาอีกหลายก้าวที่ต้องเดินต่อไปทุกปี ต้องอาศัยพวกเรา ในการทำงาน ร่วมกันนะครับตามแผนของบริษัท จะโอกาสขึ้นปีใหม่ ในครั้งนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงบันดาลประทานพร ให้พวกเรา ได้ประสบสุขสำเร็จสมหวัง ในชีวิต เจริญก้าวหน้า ในครอบครัว ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ตลอด
ใจ เยอะใจเยอะใจเยอะรวยรวยรวยร่วมแรงร่วมใจกันจันทร์สว่างร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแก้ไขปัญหาร่วมพัฒนาจันทร์สว่างเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรวยรวยรวย
นะคะเป็นตัวแทนนะคะก็ขอมอบสวัสดีปีใหม่ค่ะทั้งสองท่านก็หวังว่าประสบความสำเร็จด้วยกันนะคะ ถ้านายรวย
น้องก็รวยด้วย
จันทร์สว่างเชิญพี่น้อง มาร่วมร้องเพลงสนุกครื้นเครงมาร่วมล้อมวงรักกันมั่นคงที่ตรงสัญญาส่องแสงมาให้เรารักกัน พี่เอ๋ยได้ยินพี่
จันทร์สว่าง ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแก้ไขปัญหาร่วมพัฒนาจันทร์สว่างเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรวยรวยรวยเย้ จันทร์สว่างยืนหนึ่งเรื่องสิวฟ้าเย้
อีกรอบหนึ่งค่ะ
พอเย่นี่บายบายเลยนะ
สองสาม
จันทร์สว่าง ไม่แม่จะบอกว่าคำว่าจันทร์สว่างพวกเราก็ร่วมแรงไปเลยไง สว่างร่วมแรงร่วมแก้ไขปัญหาร่วมพัฒนาร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมอะไรนะ
ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจร่วมแก้ไขปัญหาร่วมพัฒนาจันทร์สว่างเยี่ยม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  รวยรวย